AEY Auto Import แถลงเปิดตัวนำเข้า TOYOTA ALPHARD Gen 4 ชูกลยุทธ์สร้างประสบการณ์การขับขี่ที่แตกต่าง AEY Auto Import ตอกย้ำผู้นำ Grey Market เจ้าแรกในไทย แถลงข่าวนำเข้ารถยนต์อเนกประสงค์ระดับพรีเมียม 7 ที่นั่ง All New Toyota Alphard 2.5 Generation 4 ชูจุดเด่นคือความสามารถพิเศษในการหารถส่งมอบลูกค้าได้รวดเร็วทันใจ ขณะเดียวกันได้เผยกลยุทธ์การตลาดเพื่อมุ่งไปยังกลุ่มเป้าหมายที่หลากหลาย พร้อมปรับตัวเพื่อนำเข้ารถยนต์หรูในช่วงเศรษฐกิจไทยกำลังฟื้นตัว
สำหรับ AEY Auto Import ของเรานะคะ ก็คือศูนย์รวมรถนำเข้าหรู หลากหลายรุ่นหลากหลายแบรนด์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นรถเบนซ์ X-Class นะคะเบนซ์กระบะ และวันนี้นะคะ นี่ก็คือ New Alphard 2024 Gen 40 นะคะ ที่ถือว่าเป็นรถคันแรกที่ไลฟ์สดกันในประเทศไทยเมื่อวันที่ 15 สิงหาคมที่ผ่านมาสำหรับ Alphard เนี่ยตัว 2024 ตัวนี้ จริงๆ แล้วเนี่ยจะมีรถพร้อมส่งมอบเลยเนี่ยคาดว่าประมาณปลายปีหน้านะคะ ของเรานะคะนอกจากจะมีทั้งโชว์รูมรถแล้วนะคะ เรายังเป็น one stop service by AEY Auto Import ด้วยกลุ่มเป้าหมายหลักของเรานะคะ นั่นก็คือลูกค้าเก่าของเรานั่นเองนะคะ ที่เราจะต้องรักษาให้เหนียวแน่นที่สุดนะคะ สิ่งที่เรามองอีกนะคะ กลุ่มเป้าหมายนะคะ ก็คือนักธุรกิจออนไลน์นะคะสำหรับลูกค้าที่ใช้รถตู้นะคะ ไม่ว่าจะเป็น Alphard หรือว่า Vellfire นะคะ เข้าศูนย์โตโยต้านะคะ ทั่วไปได้เลยค่ะ หรือถ้าอยู่ที่โคราชนะคะ ก็สามารถที่จะเข้าศูนย์บริการที่โคราชได้เลย และถ้าทางใต้นะคะ เราก็จะมีพันธมิตรนะคะ อยู่ที่นครศรีธรรมราชอีกที่หนึ่งด้วยค่ะ สามารถเข้าศูนย์บริการได้เลยค่ะ